สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง FaFaRaway อีกครั้งนะครับวันนี้เราอยู่กับอัปเดตใหม่นะครับมี The Hunt นะครับแล้วก็บอสใหม่เข้ามาด้วยนะครับเป็นบอส Korblox Deathwalker นั่นเองไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับในห้องบอสสำหรับบอสใหม่เนี่ยเขาทำมาง่ายๆนะครับเพื่อให้คนที่ไม่เคยเล่น Death Ball มาก่อนเนี่ยได้มาเข้าในกิจกรรม The Hunt นะครับ First Edition ไม่จำเป็นต้องไปเก็บเวลตัวละครไหนมาก่อนเลยนะครับเราใช้ตัวละครไหนก็ได้เลยเพราะว่าด่านนี้เนี่ยใช้เพียงแค่การกระโดด dash หลบก็เพียงพอแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยฟ้าก็รอให้ทุกคนออกไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาลุยบอสทีเดียวนะครับจะได้มองง่ายๆกันนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นคนเดียวนะครับเล่นหลายคนมันก็ง่ายกว่าเนาะเพราะว่าผลัดกันตีบอล นี่เลยเจ้าบอส Korblox Deathwalker นะครับทำโมเดลมาด้วยนะฮะจริงๆ map Death Ball เนี่ยเขาพัฒนา dev ค่อนข้างเก่งนะครับสำหรับในรอบแรกเนี่ยก็คือการกระโดดหลบเส้นธรรมดาเหมือนบอส Cursed Spirit เลยนะครับบอสแรกของเราเลยการกระโดดเนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้กระโดดแค่หนึ่งครั้งนะไม่ควรกระโดดสองครั้งนะครับเพราะว่าจะทำให้จังหวะเสียแต่ถ้าบางครั้งเนี่ยเส้นมันไม่ได้มาถี่เกินใช่ไหมเราก็สามารถที่จะกระโดดสองครั้งได้นะ อันนี้เนี่ยก็คือรีบกระโดดเกินไปนะก็จะเสียเลยนะครับก็ค่อยๆกระโดดเป็นจังหวะไปนะครับผมมีเลือดอยู่ตั้งห้านะครับพลาดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับในรอบที่สองนะครับก็จะมีเส้นใหญ่ๆหนาๆนะครับ มาตรงกลางนี้เลยนะฮะ ง่ายๆเลยครับก็รอเลยครับอย่าไปโดนก็พอโดนนี่ไม่น่าจะรอดนะครับแต่ไฟยังไม่เคยโดนเลยนะก็เลยไม่มั่นใจว่า damage มันเป็นยังไงนะให้เราสังเกตเส้นนะครับมาตรงไหนเนี่ยเราก็แค่เดินไปหลบตรงนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครเพิ่งมาเล่นเกม Death Ball เนี่ยเราสามารถกด Q แล้วก็ Dash ไปได้เลยนะมันจะเป็นการพุ่งไปนะครับมันก็จะมี cooldown ของมันอยู่การพุ่งหรือว่าการ Dash เนี่ยมันจะหันตามตัวละครเรานะครับเพราะนั้นตัวละครเราหันหน้าไปทางไหนเนี่ยมันก็จะพุ่งไปทางนั้นนะสำหรับในรอบที่สามนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งเส้นแล้วก็มีทั้งแถบใหญ่ๆมานะครับก็สังเกตแถบใหญ่ๆเอานะครับดูแนวโน้มนะครับว่ามันมาทางไหนเราก็หลบไปอีกทางหนึ่งนะ ในด่านบอสนี้เนี่ยแนะนำให้ยืนตรงกลางเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถดูแนวโน้มได้ง่ายขึ้นนะครับเวลาจะหลบถ้ามันมาตรงกลางแบบนี้ก็หลบมาได้เลยเห็นไหมถ้ามันมาจากด้านขวาเราก็ไม่ต้องหลบเลยหรือมาจากด้านซ้ายเราก็แค่ยืนค้างไว้ได้เลยนะ มาถึงในรอบที่สี่นะครับรอบนี้เนี่ยบอสก็จะทำการใบ้ skill เรานะแต่ว่าจริงๆเนี่ย คือ มันเป็นบอสที่ทำมาเพื่อให้เล่นง่ายๆนะครับอย่างตรงเนี้ยมาก็กระโดดหลบ เดินซ้ายเดินขวาเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยแนะนำให้เดินถอยหลังเรื่อยๆนะครับเพื่อให้มีจังหวะ รอในการหลบอันต่อไปนะ จะได้เล่นง่ายๆสำหรับเจ้าด่านนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าไม่จำเป็นต้องเก็บเวลตัวละครไหนเลยนะครับ จะใช้ตัวละคร default ตัวละครแรกก็ผ่านได้นะครับ เพราะว่าเป็นการแค่ใช้ dash พุ่งไปพุ่งมาหลบนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ skill ตัวละครช่วยเลยสำหรับในรอบที่สี่นะก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างเส้นแล้วก็ลูกกลมๆพุ่งมา ถ้าไหนลูกเล็กเนี่ยก็สามารถจะกระโดดหลบได้ อันไหนลูกใหญ่เราก็เดินซ้ายขวาถอยไปถอยมาได้นะครับอ่าพยายามอยู่ตรงกลางนะครับ เอาไว้เพื่อดูแนวโน้มของ เส้นแถบใหญ่ๆเนี่ยว่ามันจะมาจากฝั่งไหนนะอ่าถ้ามาจากฝั่งซ้ายเราก็หลบไปฝั่งขวานะครับ ถ้ามาจากฝั่งขวาเราก็ หลบไป ฝั่งซ้ายแค่นั้นเลยนะครับ เราก็ดูแนวโน้มแล้วก็ตีบอลดีๆนะครับ สังเกตลูกบอลจะเป็นสีแดงนะ แต่ว่าตัวเส้นแถบหรือว่าตัวอุปสรรคต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้า รอบสุดท้ายแล้วนะครับ เล่นง่ายมากเลยหลบไปหลบมาเองเนี่ยตรงนี้เราก็อยู่กลางๆไว้นะครับ เพื่อเล่นง่าย ๆนะครับ เพราะว่าแถบใหญ่มาแล้วก็ดูแนวโน้มได้ว่าจะหลบไปทางฝั่งไหนนะ นี่อย่างตรงนี้มันมาทางด้านขวาใช่ไหมเราก็หลบมาทางด้านซ้ายนะ นี่มาด้านซ้ายครับเราก็หลบมานะครับ แต่ว่ามันมาอยู่ตรงกลางเนาะตรงนี้เนี่ยจะมีเส้นกับลูกมานะครับ คือเราสามารถกระโดดหนึ่งจังหวะ แล้วก็กระโดดสองจังหวะได้นะครับ เพื่อเป็นการหลบอย่างรวดเร็วนะ แต่ว่าตอนลงมาก็ต้องรีบกระโดดเพื่อหลบเส้นด้วย เรียบร้อยครับ เล่นง่าย ๆ แบบนี้เลยสำหรับบอสใหม่ของ The Hunt นะครับ อันนี้ฟ้ามาอัดในรอบที่ สอง แล้วนะครับ ชนะมาก็จะได้ตัวเบสของ The Hunt นะครับ แล้วก็ได้เพชรมาจำนวน พันสามร้อย นะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ